ดี เค เอส
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมโบ๊ทจาก Steep Family นะครับวันนี้นะครับผมเรานะครับผมจะมาแนะนำครับผมคีย์บอร์ดครับผมของทาง Logitech นะครับผมแต่เป็นซีรีส์นะครับผมเป็นซีรีส์ของ Gaming Gear เลยนะครับผมเขาได้ทำซีรีส์ Gaming Gear ออกมาตีตลาดแล้วผมออกมาหลายเดือนแล้วแหละแต่ผมเพิ่ง เอามาพูดนะก็นี่ผมได้มาจากนะครับผมสปอนเซอร์เราเลยนะครับเป็นสปอนเซอร์ของทีมแข่งกีฬาของผมนะครับผมทีมแข่งกีฬาของผมนะชื่อว่าทีม Logitech G Host นั่นเองนะผมเป็นทีมแข่งเกม Infestation นะครับวันนี้ครับผมเราจะมาแนะนำคีย์บอร์ดนะผม Logitech G แปดร้อยสิบ Orion นะครับผม อาร์ จี บี Mechanical Gaming Keyboard นั่นเองนะครับผมเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับผมเป็นไฟ อาร์ จี บี ตามรูปภาพเลยเนี่ยผมดีไซน์นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็รับปุ่มภาษาไทยนะแบบรองรับปุ่มภาษาไทยนั่นเองให้แบบเหมาะกับการเล่นของไทยก็คือเขาทำมาสำหรับคนไทยเลยนะครับผมแล้วก็เป็นปุ่มสวิตช์ของเขาเองเลยนะครับเป็นปุ่มสวิตช์ของทาง Logitech เองเลยนะผมนี่แล้วก็มีแค่เครื่องมือนะครับคู่มือในการแนะนำใช้เดี๋ยวเราไปดูในตัวของเจ้าคีย์บอร์ดกันเลยผมว่าจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวมาดูเลย อย่างแรกครับผม เรามาดูที่เจ้าสายของเจ้านี้ Logitech ก่อนครับผม นี่ครับผมสาย Logitech นะผมนี่เขาจะทำเป็นกรอบๆมาด้วยดูนะครับนี่กรอบๆเห็นไหม เนี่ยฮะแบบ ข้างหลังจะเป็นตารูปคีย์บอร์ดนะครับผมนี่รูปคีย์บอร์ดแล้วก็เป็นตาของเขาเลยครับผม Logitech G นะครับผมรู้สึกว่า ดูหรูมากนะครับผมผมว่าดูหรูแล้วก็เป็นสายถักครับผม นะแข็งแรง คือแข็งแรงอะนะครับคือแข็งแรงมากสายถักนี่บอกเลยว่าหรูครับ นะครับนี่ฮะสายถักแบบ แข็งแรงครับแล้วก็ยาวด้วย นะครับนี่ แข็งแรงมากเอามาดูเจ้าตรงนี้กันเลยดีกว่าผมเจ้าตัวคีย์บอร์ดของเขานะฮะก็เป็นปุ่มเป็นเอาเรื่องสวิตช์ก่อนนะครับเป็นสวิตช์ของเขานะครับ นี่ออกแบบมา ดีครับผม สวยผมขอเสียบไฟก่อน นี่ครับมาดูเจ้าตัว body นะครับผมก็ นี่นะครับขอบเขานี่ดีไซน์ได้ สุดยอดนะครับผมดีไซน์ได้แบบสุดยอดมากเนี่ยเห็นไหมครับผมดีไซน์เรื่องปงเรื่องปุ่มนะจับแบบเขาวางเรียงแบบ คือดีไซน์ดีเห็นไหมมันจะแบบเป็นเนินลงอะไรเงี้ย คือดูตามภาพไม่เห็นนะครับแล้วก็จะมีนะครับโลโก้ Logitech นี้นะครับผมคือเด่นมากเท่มากนะครับผมแล้วก็ เจ้าตัว คีย์บอร์ดนะครับเป็น แบบดำไม่เงาอ่ะไม่เงาอ่ะคือมันก็เห็นไหมครับผมข้างๆก็เป็นดำแบบเงานะครับผมก็คือดูหรู ดูแพงนะครับผมนี่ แข็งแรงครับผมฟังเสียงดูก็รู้นะฮะ มาดูข้างหลังครับผม นี่ นี่นะผมข้างหลังจะไม่ปล่อยให้ไม่เงาครับผมเป็นลายพังๆพังๆนะผมนี่ไม่ให้มันดูเรียบเกินไปนะฮะแล้วก็เจ้าตรงนี้เป็นที่ปรับระดับนะครับผมนี่เนี่ยคุณอยากจะปรับแบบอ่าให้มันเล็กๆไม่เยอะก็ปรับตรงนี้ครับผมเห็นไหมถ้าอยากให้มากครับผมก็ปรับตรงนี้นั่นเองนะฮะก็ดีครับผมดีไซน์ดีมากนะครับเจ้าคีย์บอร์ดของ Logitech นะครับผมนะแล้วก็ขอบขวามือสุดนะครับผมนี่เขาจะบอกรุ่นครับผมนี่เห็นไหม นี่ รุ่นนะผม จี แปดหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะฮะ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสวิตช์ครับผม สวิตช์ของเขานะครับเป็นสวิตช์ของเขาเองเลยนะครับผมเป็นทางของทาง Logitech เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอแกะสักปุ่มหนึ่ง โอเค โอเคครับผมสวิตช์เนี่ย เป็นสวิตช์ของเขาเองเลยเดี๋ยวผมขอโฟกัสแป๊บนึงนะครับ นี่ผมสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ของ Logitech เลยเห็นไหมครับผมนี่ไฟ อาร์ จี บี อยู่ตรงกลางนะผมนี่ บางคนอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับนี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับเดี๋ยวปิดไฟก่อนอ่า นี่นะครับผมนี่จะเป็นปุ่มแบบแสงออกมาจากตรงกลางนี่เป็นปุ่มของทาง Logitech นะครับผมเป็นปุ่มของเขาเองเลยนะครับปุ่มของทาง Logitech ครับผม จะ แนวเหมือนแบบอารมณ์เหมือนว่าพวกบูเอ่อ red switch ของเขาไม่มีเสียงครับผมเห็นไหม เนี่ยฟ้าเสียงสองเป็นสองจังหวะ ไหนไหมครับผมเป็นเสียงสองจังหวะนั่นเอง ก็คือเขาทำมาแบบ นะครับไม่ทำให้แบบมารบกวนใครอะไรมากมายแบบไม่ดังเกินไปไม่ไม่นี่เกินไปนะฮะก็ เป็นเสียงสองจังหวะนั่นเองของเจ้าปุ่มนี้นะครับเจ้า จี แปดร้อย เนี่ย Logitech นะผมทำมาแล้วผมดีนะเรื่องปุ่มนี้ฮะนี่ครับปุ่ม volume up volume down volume แบบเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนี่ฮะความสัมผัสนี่สุดยอดนะฮะนี่ก็เป็นปุ่มอ่าปิดเสียงนะครับผมแล้วก็เปิดเสียงเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ ปิดไฟนะครับผมแล้วก็จะกดใช้ไฟก็นี่ครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็เป็นปุ่ม disable gaming นะครับผมก็คือแบบมันจะ disable สองไอ้พวกปุ่มนี้ปุ่มนี้ก็คือแบบปุ่มพวกโหมด Windows นั่นเองนะผมแล้วก็ผมจำได้เลยครั้งแรกที่ผมลงเจ้าตัวนี้นะครับกดปุ่มนี้ปั๊บเขาลง Windows ให้เองเลยแบบงงๆอันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้จริงหรือเปล่าโหแต่ผมได้อย่างนั้นจริงๆนะ โอเคก็ volume up volume down นะครับทุกอย่างก็ดีครับแล้วปุ่มคีย์บอร์ดนะครับผมรองรับภาษาไทย มาดูซอฟต์แวร์ของ G แปดหนึ่งศูนย์ กันครับผมบอกเลยนะครับผมว่าหน้าตาของเขานี่สวยมากสวยนะครับผมนะฮะสวยมากนะครับผมของเจ้า G แปดหนึ่งศูนย์ นี้นะครับพอกดมาปั๊บนะครับผมโอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวเราเอามาไปคลิกนะครับผมนี่ฮะเป็นไฟ detect ขึ้นมาเลยนะครับกระพริบกระพริบกระพริบนะครับผมก็กดไปปั๊บก็จะมีให้เราเนี่ยตั้งค่านะครับผม พอกดมาปั๊บนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากดกัน นะครับ อ่านี่เป็นตั้งค่าตามปุ่ม อ่ะพอกดมาครับผมก็จะมีนะครับอ่ะคีย์บอร์ดนะครับผม multimedia key แล้วก็ text box แล้วก็เป็นส่วนเรื่องของเมาส์โหเยอะๆมีเยอะแยะเลยครับเยอะมากนะครับผมเยอะมากๆนะครับ option เขานี่นะครับมี set repeat นะครับผมแล้วก็มี set delay ด้วยครับผมเหมือน macro เลยนะครับผมก็มาลองลองดูกันนะครับผมนะฮะโอเค ต่อไปนะครับผมเป็นปุ่มไฟนะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยคือ อะไรที่สวยงามของเจ้าคีย์บอร์ดของแต่ละตัวมากๆนะครับอันนี้ครับผมเป็นอ่าอันแรกครับผมเป็นไอ้นี่นะครับผมอ่าเป็นเป็นของอะไรเขาเรียก original เป็นแบบแสงสีฟ้าของ Logitech เลยเป็นแบบเออเป็นแสงดั้งเดิมของมันเองนะครับผม นี่เป็นแสงต้นฉบับต้นตำรับนั่นเองต่อไปครับผม Breathing นะครับผมชัดไหมกล้องโอเคชัดนะโอเคมาที่สองครับผม Breathing นะครับผมอันนี้คุณทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะเป็นลมหายใจครับผม หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกนะผมก็แบบจะดำขึ้นมาเป็นฟ้าอันนี้อยู่ที่เราจะปรับนะจะให้มันหายใจเร็วหายใจช้าเราปรับได้ปรับสีได้ปรับอะไรได้หมดทุกอย่างครับผมเพราะมันคือ อาร์ จี บี นะครับผมต่อไปก็เป็นดาวตกนะครับผมนะเป็นแบบอารมณ์เหมือนดาวตกแบบ หายไปทีละอันขึ้นมาทีละอันเหมือนดาวตกไปเรื่อยๆนะครับผมก็ เดี๋ยวเราเอาคีย์บอร์ดให้ดูเนี่ยดูนะเห็นไหม เป็นดาวตกนะครับผมเราจะปรับเป็นสีขาวก็ได้ให้มันเหมือนดาวขาวกับดำอยู่ที่เราปรับครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากผมชอบนะแบบมันเหมือนลมหายใจสุดยอดเลย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีให้ดูแล้วกันครับผมโอเคเราจะเปลี่ยนสีนะเอาเป็นสีขาวโอเคนะครับขาวดำนี่ครับผม อ่าอันนี้ผมไม่ได้ปิดไฟนะครับผมมันจะจะสว่างประมาณนี้เลยนะครับผมมันมันจะ ค่อยๆหายไปหายมามันจะไม่สว่างมากอะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่าอันนี้ก็แบบปรับแม่งทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ เนี่ยมันมีหลายโหมดครับผมเราปรับอยู่ที่เราปรับเลยนะครับนี่ก็แบบเป็นสีแบบสลับไปเองนะครับผมเป็นอ่าสิบหกล้านสีสิบแปดล้านสีอะไรว่าไปของมันมันจะปรับไปเรื่อยๆแล้วอยู่ที่เราปรับจะปรับช้าปรับเร็วให้กระพริบเร็วพริบช้าอันนี้อยู่ที่เราครับอยู่ที่คนอยากจะให้เร็วปรับแม่งเยอะๆแม่งก็ลายตาครับผมนะแต่ก็ สวยครับผมเน้นสวยไว้ก่อนนะครับผมนี่อยากได้สีอะไรก็อยากได้สีเดิมๆก็ปรับข้างไว้อยากให้มันกระพริบอย่างนี้ก็ตามเพลงครับผมแดนไปนะฮะ สุดยอดนะครับผมบอกเลยว่ามันมีหลายโหมดครับอันนี้เป็นโหมดแบบอ่า wave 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 แบบครับผมแบบ กระจายนะฮะ จะเรียกมัน wave เลยนะเรียกแบบมันกระจายแล้วกันนะครับ มันเป็นไงครับผมก็อยู่ที่เราปรับเนี่ยมาเท่เนี่ยแต่ผมชอบใช้โหมดนี้นะ มันเท่นะครับผมอ่านี่ก็แบบ เป็นอ่าน่าจะเป็นแบบไฟค้างหรือเปล่า อ๋อแบบเป็นกดครับผมแบบกดแล้วแบบมันจะหายค่อยๆหาย อ่ากดแล้วมันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะดูนะครับผมกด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 แล้วมันก็หาย เราจะปรับให้แบบมันเป็นสีดำสีอะไรก็ได้แต่ผมปรับเป็นสีฟ้านะครับกดแล้วก็ค่อยๆหายไปอะไรประมาณนั้นครับผมเท่ครับมีหลายโหมดนะครับมีเยอะมากนะครับผม ไปผมอันนี้ครับผมอยู่ในโหมดของ gaming mode นั่นเองนะครับผมโหมดนี้ผมเป็นโหมดที่แบบเราจะ disable แบบ <laughs> แบบขอผมขอใช้คำภาษาไทยกันมันเป็นปุ่มแบบว่า ให้แบบ dis เนี่ยไม่ให้มันกดเราแบบไม่อยากให้กดปุ่มนี้นะอะไรเงี้ยอ่าประมาณนั้นครับผมแบบจะ dis แม่งทั้งคีย์บอร์ดเลยก็ได้แบบเป็นปุ่มแบบว่าเราเล่นเกมแบบกันแบบเราเนี่ยชอบไปกดมันแล้วแบบให้เราหลุดออกจากเกมอะไรประมาณนี้ครับผมนั่นเองนะครับต่อไปครับผมอันนี้นะครับผมเป็นปุ่มแบบเช็คว่าเราเนี่ยกดอันไหนเยอะที่สุดนะครับผมพอกดเยอะปั๊บมันก็จะเป็นสีแดงนะพอกดแบบน้อยๆไม่ไม่เยอะมากมันก็เป็นสีน้ำเงินอะไรประมาณนั้นครับผมนะครับก็มันมีเยอะมาศึกษาดูเอาแล้วกันครับผมผมขอรีวิวคร่าวๆแล้วกันคือมันเยอะมากนะครับคือถือว่าสะดวกแล้วก็คุ้มครับคีย์บอร์ดนี้มันมีอะไรที่เยอะมากๆครับผมเลยชอบโปรเจกต์นี้ครับผมมันแบบทนด้วยนะครับ เอาละครับผมก็จบไปแล้วผมกับเจ้าคีย์บอร์ด G แปดหนึ่งศูนย์ ถ้าผมแนะนำหรือว่าอะไรผิดพลาดยังไงผมต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับผมก็เจ้าตัวนี้ถือว่าดีมากๆครับผมผมชอบนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ใช้จนติดนะผมแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะฮะเราจะมา แนะนำหรือว่ารีวิว คุณจะใช้คำว่ารีวิวมากแต่ถ้าผมผมเออแบบ ขัดข้องอะไรไปก็ขอโทษนะที่นี้นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเอาเมาส์กับหูฟังเนี่ยมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะก็ ติชมได้นั่นเองนะครับผมก็นะถ้าใครเลือกซื้อนะก็หาซื้อได้ร้าน เกมมิ่งเกียร์ ทั่วไปนะครับผมหาซื้อได้เลยนะฮะเจ้า Logitech G ตอนผมมาใช้ผมเป็นคนใช้ Logitech อยู่แล้วจะเป็นกล้องหรือเป็นเมาส์อยู่แล้วครับผมแล้วก็ตอนนี้มีสปอนเซอร์เป็น Logitech ด้วยก็ ดีนะครับผมดีทุกอย่าง happy นะครับก็ขอบคุณ Logitech มากๆนะครับผมที่สนับสนุนทีมพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเราต้องจากแล้วครับผมอย่าลืมนะครับผมไปหามาใช้กันด้วยนะครับผมดีมากๆเลยโอเคผมผมจากครับที่วันนี้ผมสวัสดีผมสวัสดีครับ